อันนี้ล่ะค่ะนะคะ กับคลิปนี้ค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนตอนนี้กำลังรอนะคะ ในเรื่องของอันนี้ล่ะค่ะนะคะ กับคลิปนี้ค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนตอนนี้กำลังรอนะคะ ในเรื่องของนะคะ แล้วก็ใส่ปลาที่เราทอดไว้ค่ะ แล้วก็นะคะ กับเย็นวันนี้ค่ะนะคะ บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาก็กินนี่เลยค่ะนะคะ อะไรเอ่ย ทายค่ะ ทายอะไรเอ่ยค่ะว่าวันนี้คือกินก่อนใครๆ <laughs> นะคะ กินคนเดียวก่อนใครๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อตอนเที่ยงนะคะ กินอันนี้ล่ะค่ะนะคะ กับคลิปนี้ค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนตอนนี้กำลังรอนะคะ ในเรื่องของที่เราต้องการเนาะนะคะ ก็ใส่กับปลาช่อนค่ะ ตัวโตจ้านะคะ ทอดแล้วนะคะ ก็จะประมาณขามนะคะ คือคั้นน้ำมะขาม เป็นน้ำแกงส้มเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ให้ได้ดังใจเรา
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มะขามนะคะ คือคั้นน้ำมะขาม เป็นน้ำแกงส้มเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ให้ได้ดังใจเรา อีกสักพักหนึ่งค่ะนะคะ ก็รอคุณตาคุณยายก่อน ก็คืออันนี้ก็คือตักชิมก่อนค่ะ ตักชิมก่อนนะคะ ค่ะ กินไปด้วยค่ะ กินไปด้วยกับการนั่งเฝ้าหน้าร้านให้คุณตาคุณยายไปด้วย เพราะว่าขออนุญาตนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่เราต้องการเนาะนะคะ ก็ใส่กับปลาช่อนค่ะ ตัวโตจ้านะคะ ทอดแล้วนะคะ ใส่กับผักบุ้ง ใส่กับผักกาดขาวนะคะ แกงลงไปค่ะ ต้มลงไปให้แบบว่าเปื่อยๆเลยค่ะ แกงส้มจากแกงส้มนะคะ น้ำแกงส้มก็คือทำมาจากน้ำมะขามเปียกนะคะ เป็นสีนี้เลยเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ในการรับชมคลิปนะคะ วันนี้ก็ทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกบ้านทุกหลังค่ะนะคะ ขามนะคะ คือคั้นน้ำมะขาม เป็นน้ำแกงส้มเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ให้ได้ดังใจเรา ก็อร่อยอร่อยค่ะ กับการที่เราได้รับประทานของที่เราอยากทาน แล้วก็ทำทานเองง่ายๆเนาะนะคะ กับเย็นวันนี้ค่ะนะคะ บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาก็กินนี่เลยค่ะนะคะ อะไรเอ่ย ทายค่ะทายอะไรเอ่ยวันนี้นะคะของคุณพันทิพย์ก็ ประมาณนี้ค่ะนะคะก็จะใส่กับผักบุ้งใส่กับผักกาดขาวนะคะ แกงลงไปค่ะต้มลงไปให้แบบว่าเปื่อยๆเลยค่ะ เชื่อได้เลยค่ะว่าตอนนี้เนาะนะคะกับหลายๆบ้านหลายๆหลังค่ะว่ากำลังต้องรับประทานอาหารอยู่ค่ะการตรวจสอบรอในเรื่องของการสะสมเวลาก็ขอให้เก็บเวลานาทีได้ครบ 60,000 นาทีเร็วๆกิน เล่นๆ <laughs> รอว่าจะทานจริงๆประมาณนี้แหละนะคะจะทานจริงๆก็น่าจะประมาณนี้นะคะของคุณพันทิพย์ก็ ประมาณนี้ค่ะนะคะก็จะวันนี้นะคะไม่ได้กินกับข้าวอะไรเลยที่จริงก็หุงข้าวอยู่ค่ะนะคะก็ ตักกินเล่นค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะกับเย็นต้มตำไป ก็เลยเป็นอะไรที่ว่าหิวข้าวก่อนใครเลยค่ะแกงส้มนี้ก็คือจะเป็นการตักกินเล่นค่ะนะคะกับเย็นวันนี้ค่ะนะคะบ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาก็กินนี่เลยค่ะนะคะอะไรเอ่ย ทายค่ะทายอะไรเอ่ยวันนี้นะคะของคุณพันทิพย์ก็ ประมาณนี้ค่ะนะคะก็จะนะคะกับเย็นวันนี้ค่ะนะคะบ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาก็กินนี่เลยค่ะนะคะอะไรเอ่ย ทายค่ะทายอะไรเอ่ย อีกสักพักหนึ่งค่ะนะคะก็รอคุณตาคุณยายก่อนก็คืออันนี้ก็คือตักชิมก่อนค่ะ ตักชิมก่อนนะคะ ค่ะใส่กับผักบุ้งใส่กับผักกาดขาวนะคะ แกงลงไปค่ะต้มลงไปให้แบบว่าเปื่อยๆเลยค่ะแล้วก็พริกแห้งค่ะนะคะน้ำเป็นสีนี้ก็คือจะเป็นน้ำของมะ จะตำใส่กับพริกนะคะแล้วก็ ขิงข่านะคะใส่ด้วยลงไปเลยทอดนะคะแล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะคะเมื่อกี้นี้เห็นแบบๆแต่วันนี้นะคะคุณพันทิพย์พรหมโสภาก็คือทำแกงส้มปลาช่อนค่ะที่เราต้องการเนาะนะคะ ก็ ใส่กับ ปลาช่อนค่ะตัวโตจ้านะคะทอดแล้วนะคะ ก็ จะประมาณ จะตำใส่กับพริกนะคะแล้วก็ ขิงข่านะคะใส่ด้วยลงไปเลยที่เราต้องการเนาะนะคะ ก็ ใส่กับ ปลาช่อนค่ะตัวโตจ้านะคะทอดแล้วนะคะต้มตำไป ก็เลยเป็นอะไรที่ว่าหิวข้าวก่อนใครเลยค่ะแกงส้มนี้ก็คือจะเป็นการตักกินเล่นค่ะ จะตำใส่กับพริกนะคะ แล้วก็ ขิงข่านะคะ ใส่ด้วยลงไปเลย วันนี้นะคะ ไม่ได้กินกับข้าวอะไรเลย ที่จริงก็หุงข้าวอยู่ค่ะนะคะ ก็ ตักกินเล่นค่ะ ประมาณนี้นะคะ กับเย็นมัน อีกสักพักหนึ่งค่ะนะคะ ก็รอคุณตาคุณยายก่อน ก็คืออันนี้ก็คือตักชิมก่อนค่ะ ตักชิมก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ได้กินกับข้าวอะไรเลย ที่จริงก็หุงข้าวอยู่ค่ะนะคะ ก็ ตักกินเล่นค่ะ ประมาณนี้นะคะ กับเย็นก็ขอบคุณนะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ในการรับชมคลิปนะคะ วันนี้ก็ทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกบ้านทุกหลังค่ะนะคะ กินไปด้วยค่ะ กินไปด้วย กับการนั่งเฝ้าหน้าร้านให้คุณตาคุณยายไปด้วย เพราะว่า ขออนุญาตนะต้มตำไป ก็เลยเป็นอะไรที่ว่าหิวข้าวก่อนใครเลยค่ะ แกงส้มนี้ก็คือจะเป็นการตักกินเล่นค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ในการรับชมคลิปนะคะ วันนี้ก็ทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกบ้านทุกหลังค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้กินกับข้าวอะไรเลย ที่จริงก็หุงข้าวอยู่ค่ะนะคะ ก็ ตักกินเล่นค่ะ ประมาณนี้นะคะ กับเย็นกิน เล่นๆ <laughs> รอว่าจะทานจริงๆประมาณนี้แหละนะคะ จะทานจริงๆก็น่าจะประมาณขามนะคะ คือคั้นน้ำมะขาม เป็นน้ำแกงส้มเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ให้ได้ดังใจเรา จะตำใส่กับพริกนะคะ แล้วก็ ขิงข่านะคะ ใส่ด้วยลงไปเลย กินไปด้วยค่ะ กินไปด้วย กับการนั่งเฝ้าหน้าร้านให้คุณตาคุณยายไปด้วย เพราะว่า ขออนุญาตนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็พริกแห้งค่ะนะคะ น้ำเป็นสีนี้ก็คือจะเป็นน้ำของมะขามนะคะ คือคั้นน้ำมะขาม เป็นน้ำแกงส้มเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ให้ได้ดังใจเรา แกงส้มจากแกงส้มนะคะ น้ำแกงส้มก็คือทำมาจากน้ำมะขามเปียกนะคะ เป็นสีนี้เลยเนาะนะคะ ก็นะคะ แล้วก็ใส่ปลาที่เราทอดไว้ค่ะ แล้วก็ กินไปด้วยค่ะ กินไปด้วย กับการนั่งเฝ้าหน้าร้านให้คุณตาคุณยายไปด้วย เพราะว่า ขออนุญาตนะของการตรวจสอบ รอในเรื่องของการสะสมเวลา ก็ขอให้เก็บเวลานาทีได้ครบ 60,000 นาทีเร็วๆ
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ใส่กับผักบุ้งใส่กับผักกาดขาวนะคะ แกงลงไปค่ะต้มลงไปให้แบบว่าเปื่อยๆเลยค่ะนะก็ขอบคุณนะคะกับพี่ๆเพื่อนๆค่ะในการรับชมคลิปนะคะวันนี้ก็ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกบ้านทุกหลังค่ะนะคะก็ขอบคุณนะคะกับพี่ๆเพื่อนๆค่ะในการรับชมคลิปนะคะวันนี้ก็ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกบ้านทุกหลังค่ะนะคะกับเย็นวันนี้ค่ะนะคะบ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาก็กินนี่เลยค่ะนะคะอะไรเอ่ย ทายค่ะทายอะไรเอ่ยของการตรวจสอบรอในเรื่องของการสะสมเวลาก็ขอให้เก็บเวลานาทีได้